Moment moment ประวัติศาสตร์นะครับ ยิงลูกโทษครั้งแรกนะฮะยิงลูกโทษ ยิงลูกโทษ โอ้ไม่ลงครับผมให้ยิงลูกเดียวด้วยนะฮะ ให้ยิงลูกเดียวด้วยนะครับ ไม่ไม่กดดันนะฮะไม่กดดันไม่กดดัน โอ้ ลงมาวะมองไม่เห็นเลยอ่ะ คุณแดนนี่ เอ้ย พ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ โอ้โห อันนี้ ไม่กดดันไม่กดดัน มา โอ้โห โอลานครับโอลาน ตีเสมอ โอ้โห เอาละเอาละ โอ้ เอ้ย พอหล่นนะพอหล่น เอ้ย ยังไม่ได้อยู่นะฮะ <laughs> พอชิดเสนอไปให้เปลี่ยนเป็นใต้แป้นนะครับ เอ้ย โอ้ ทีมของเจชนะไปนะครับ กดดันสุดๆ